ครับเราจะไปนั่งพูดคุยกับประธานสโมสรอียิปต์ไทยนะครับการจับมือคนไทยในการสร้างทีมนะครับเราสัมภาษณ์เข้ามาแล้วก็มีการแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับจะได้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวของทีมกึ่งสมัครเล่นครับไปติดตามกันครับ
E G Thai F C Cup. About uh, B team ready now about uh, after uh, COVID nineteen.
ตลอดระยะที่ผ่านมาทั้งก่อนโควิด หลังโควิด ทีมของเราก็มีการฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่อง มีเพียงช่วงที่จะต้องรักษาระยะห่างเท่านั้นทำให้ทีมของเราต้องหยุดซ้อมไป เรามีการซ้อม มีการอุ่นเครื่องกับทีมต่างๆ และลงแข่งขันฟุตบอล บี พี แอล ทำให้นักเตะของเรามีความพร้อม และความแข็งแกร่งมากครับ
Uh, program about uh, B B L League, uh, so everything uh, is okay now. Now uh, how uh, have uh, like uh,
และในช่วงนี้ทีมเรามีนักเตะถึง ยี่สิบแปด คน และอยู่ในช่วงต้องรักษาระยะห่างเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นักเตะของเราก็ทำฟิตเนสอยู่ที่บ้านครับ ทางทีมเราโชคดีที่มีนักเตะที่ดี มีแพลนที่ดีและรักษาสุขภาพ และฝึกซ้อม เพราะทุกคนก็ทราบกันดีว่าทีมของเรามีความมุ่ง มีเป้าหมายอย่างยิ่งในการแข่งขันฟุตบอล ที เอ ทีมเราวางแผนระยะยาวครับ เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อม การอุ่นเครื่อง เราจะทำกันอย่างเสมอต้นเสมอปลายเพื่อเป้าหมายของเรา เราลงแข่งขันฟุตบอล บี พี แอล League เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ทุกอย่างเพื่อการแข่งขันฟุตบอล ที เอ เพราะเรามีเป้าหมายชัดเจนครับ ที่จะก้าวขึ้นสู่ฟุตบอล ที สาม ซึ่งเป็นก้าวต่อไป ตอนนี้ผมและทีมงานทำทีมอียิปต์ไทย เราทำกันแบบมืออาชีพครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แตกต่างเลย การที่เราจะก้าวขึ้นสู่ไทยลีกสอง ไทยลีกสาม ทีมก็ยังฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่อง และก็ยังมองหานักเตะใหม่ๆ ในแต่ละตำแหน่งที่จะเสริมเข้ามาด้วย ส่วนของเรื่องโค้ชผู้สอนประจำทีมของเรา ซึ่งในช่วงนี้เรายังใช้สตาฟทดแทนกันไปก่อน ซึ่งเราจะเลือกโค้ชที่เป็นมืออาชีพ มีประสบการณ์ มีวิสัยทัศน์ และมีเป้าหมายเดียวกับเราครับ และในไม่ช้านี้ เราก็จะประกาศให้ทราบว่าใครจะมาเป็นโค้ชของทีมของเรา ก็อยากฝากถึงทีมต่างๆ ที่อยู่ในระดับเดียวกับเรา ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ ทีมพื้นๆ แต่ขอให้มีความมั่นใจ มีเป้าหมาย และมองไปข้างหน้า เพื่อให้เกิดความสำเร็จ ตามที่คาดหมายไว้ครับ
Professional coach in our team, same same uh, way. Our team, uh, same same plan our team, because uh, I have good plan for E G Thai. So soon we'll have uh, good coach and the staff come. So I will stay my work uh, president our team, and uh, only this now time I work coach uh, our team for waiting uh, new coach come. About uh, coach our team uh, now uh, have uh, many coach already. I have uh, profile uh, some coach. Uh, and now uh, waiting for uh, check about that because uh, want uh, the coach have uh, license
ในส่วนของทีมของเรามีนักเตะที่เป็นมืออาชีพ
license.
มาจากทีมต่างๆครับ สำหรับตัวผมแล้ว มองว่าฟุตบอลในประเทศไทยและประเทศอียิปต์ก็คล้ายๆกัน มีระบบต่างๆที่เป็นมืออาชีพเหมือนกัน และมาตรฐานสากลครับ และในตอนนี้ฟุตบอลในประเทศไทยก็ก้าวหน้าไปมากครับ
Uh, I will speak uh, first about uh, our team. Uh, every team uh, no start uh, big team. Uh, most uh, start first. So when I start uh, our team E G Thai, most start uh, T A, same same uh, F A Thai say. Uh, so now uh, E G Thai uh, or uh, T A. Uh,
สำหรับตัวผมและทีมงานในการทำทีมอียิปต์ไทย เรามีแผนตั้งแต่เริ่มต้น ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายเสมอไป เราเริ่มต้นมันและทำให้มันดีด้วยความมุ่งมั่นครับ ผมใช้ประสบการณ์และการเป็นมืออาชีพของผมในการสอนนักเตะทำให้ได้ให้เข้าใจจากประสบการณ์จริง และผมจะสอนนักเตะเสมอว่าให้วางแผนลงมือทำฝึกซ้อม ตั้งใจเชื่อฟังโค้ชเพราะคนที่เป็นโค้ชทุกคนมุ่งหวังให้นักเตะของตนไปในทิศทางที่ดี และผมก็จะบอกนักเตะเสมอว่าจงมุ่งมั่น เพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ครับ
Uh, and about uh, about uh, my I am from Egypt, and uh, about my country league have uh, same same Thailand uh, have T one this professional uh, league, T two uh, same same uh, Thailand, and uh, T three, and the amateur league uh, T four, same Thailand, uh, same uh, system, uh, everything. And uh, I see Thailand uh, good level now in uh, ASEAN area. Uh, and uh, I hope uh, soon uh, League uh, T A will have uh, good uh, way for. I talk uh, with uh, the player, uh, you must uh, think first what you want, uh, make plan for yourself, what you want, and make limit, make plan And uh, work in this plan and uh, for for keep keep your dream, uh, make yourself uh, professional player, look uh, for future, not look uh, under your legs, uh, and uh, keep fitness good, and uh, listen coach what what coach you want, what coach you talk about uh, technique. Uh, must teach so much what uh, coach uh, talk with you, and uh, because coach want you first, want you good player, and they want to make you in good level in uh, football cup.
ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกันกับมิสเตอร์วาเอลนะครับ ดีใจมากครับ เขามีความตั้งใจมากในการเข้ามาช่วยพัฒนาวงการลูกหนังของประเทศเรานะครับ นำประสบการณ์ที่เขาจากการที่เป็นนักเตะที่ไปเตะหลายๆทีมของไทยนะครับ แล้วก็นำมาสอนนักเตะใหม่ ๆ ของเรา ซึ่งความตั้งใจเขาเนี่ย เยี่ยมมากนะครับ เราจะไปด้วยกันนะครับ
ครับก็สำหรับในส่วนของตัวนุกนะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานกับทางมิสเตอร์ไวเอลนะครับก็คือจริงๆดูหลายอย่างและดูวิธีการของเขาทำงานนะครับก็คือว่าในส่วนของคุณไวเอลนะครับก็คือเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นนักเตะที่มาจากผ่านการ เล่นมาอยู่แล้วนะครับก็ยินดีครับและก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของทีมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับเป็นทีมงานของอียิปต์ไทยนะครับ ก็ติดตามดูผลงานนะครับ สนามฝึกซ้อมสนามเหย้าเขาก็อยู่ที่สิทธิสมานถนนหทัยราษฎร์นะครับ